สวัสดีครับขอต้อนรับทุกๆคนสู่ครัวเพียนผานกับพ่อบ้านผู้เกลี้ยกราดนะครับแหมน่ารักแบบนี้จะเกลี้ยกราดได้ไงผมพ่อเบี้ยใจกล้านะครับผมถึงผมอาจจะดูเป็นคนร้ายๆแต่สำหรับแม่ไม้นี่ผมเป็นคนที่ก้องยังไอ้บ้าเล่นไปเรื่อยวันนี้จะมาสาธิตการทำอาหารสำหรับแม่บ้านมือใหม่เนี่ยต้องดูเลยต้องดูนี่ดูไว้เลยได้ทำกับข้าวเป็นทำกับข้าวเป็นแม่ผัวยอผมบอกไว้เลย นะ แม่ผัวยอแน่นอนใครทำกับข้าวไม่เป็นนี่แม่ผัวยิกศูนย์จะแหละลูกบ่าวเขากินไรหรอกเขาอดตาย วันนี้จะทำเมนูอาหารแกงกะทิหอยขมใส่ใบชะอมนะครับ
ชาพลู
เอา ใส่ใบชะพลูพูดผิดเราไม่ใช่คนแกงไงเราก็ผิดบ้างเลยแหม แก้ขืน เริ่มเลยนะครับขั้นแรกก็ตั้งกระทะ ตั้งก็ต้องแรงๆหน่อยไม่แรงไม่ได้เราเป็นคนเกรี้ยวกราดนะครับเปิดไฟ ไม่รู้จะตั้งทำไมให้หนวกหู เปิดเกาแต๊ด <laughs> เปิดเกาแต๊ดแล้วแต่เดี๋ยวใส่อะไรเอ่ย
ใส่ปลาไหมปลาใส่ไหม
ใส่ไหมลูก ไม่เอาไม่เอาลูกว่าบอกไม่เอาใส่
เอา ใส่หัวน้ำกะทินะคะ
ใส่น้ำหัวกะทิไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวใส่อะไรต่อใส่ไอ้ไรต่อเดี๋ยวแม่เก๋เขาก็จะบอกนะครับผม
เครื่องแกง
เครื่องแกงเป็นเครื่องแกงของร้านพริกแกงปลาสุกนะครับสามารถเข้าไปชมกันได้ใน Facebook Page พริกแกงปลาสุก มันคืออะไร
กะปิค่ะ
กะปิสำหรับเรื่องกลิ่นแล้วนี่ ของมึงชนะของมึงชนะ
ของมึงชนะ
หอมไหมหอม
ของมึงชนะอยู่ดีอ่ะดมกี่ทีก็ของมึงชนะ
<laughs> เอาไหมเผ็ดทำไงคะ
เผ็ด เราก็ละลายกะปิกับเครื่องแกงในน้ำหัวกะทิไปก่อนนะครับ
มือไม่เคยอ่ะ เผ็ด
มือรอยเคยแล้วมาเหลียบมาเช็ดกับเสื้อเรา โรยเลย นะครับละลายนี่ก็ใช้ช้อนคนๆพยายามคนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกระทะจะไหม้ขอบกระทะมันจะไหม้นะครับผมเราก็ละลาย ไปก่อนเบาแก๊สหน่อยนึงเบาแก๊สเบาแก๊สเบาแก๊สมันฉูดแล้ว ฉูดแล้ว
อันนี้น้ำหางนะคะ
ใส่ไปเลยแม่ มันฉูดแล้วมันร้อนเดี๋ยวโดนลูกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่เราเอาเด็กเข้ากล้องนะครับเพราะว่าน้องก็ไม่อยู่กับใครเลยน้องก็ติดแม่นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมอ้อลืมบอกคลิปนี้ถ้าคำพูดคำจากริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขออภัยไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผมขอโทษไปก่อนเลยเดี๋ยวมันต้องมีหลุดแน่เลยไอ้พวกคำหยาบไอ้พวกกริยาไม่ดี
เดี๋ยวให้เดือดแล้วใส่หอยเลย
ให้เดือดก็เร่งแก๊สนะครับก็เร่งแก๊สไปแล้ว นี่ลืมให้ดู
ละลายยังเนี่ย
เอาแม่ก่อนหอยนี่ผมบอกเลยหอยนี่ได้มาจากลุ่มแม่น้ำอินเดีย
ในลาวอินเดีย
แถบชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้แหมเขาจะเล่นหน่อย
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะว่าเผ็ดหรือเปล่า
เดี๋ยวกัดเรากะว่าจะเล่นแบบโบ๊ะบะบ้างไม่พักเล่นแล้วเราได้ห้อยมาแล้วนะครับซื้อมาจากตลาดนะครับผมแม่ค้าก็จะซับก่อนห้อยไปให้แล้วนะครับเพื่อให้มันเนี่ยคลายลูกของมันเขาจะซับแบบนี้แล้วก็เราได้ห้อยมาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะแกงได้เลยนะครับเราก็ต้องล้างไส้ในน้ำนะครับใส่ตะกร้าแล้วก็ไปเหยาแล้วก็เขย่าเขย่าให้คราบสกปรกมันออกแล้วก็เสร็จสิ้นกัดให้แววไปเลยพี่น้องเอาไว้เกลี้ยงแววเวลาชุบนี่มันจะได้โรยปากอะไรอีกใบชะพลูใบชะพลูนี่ไปเก็บมาจากยอดเขาเหลียงซานกูก็เล่นไปเรื่อยกูเล่นไปเรื่อยตั้งไม่เล่นแล้วคนดูไม่ขำ เริ่มเดือดแล้ว
เดือดแล้วแม่เมื่อกี้แม่ชิมแล้วนะคะ
ได้ยัง
เผ็ดแล้ว
เผ็ดแล้วนะครับไม่ต้องเพิ่มเครื่องแกงเคยไหม
เคยพอแล้วแม่ใส่น้ำตาล
เคยพอแล้วปรุงนี่กล้องนี้เลย
ไปนิดนึง
ปรุงน้ำตาลนะครับปรุงน้ำตาล พ่อบอก
เกลือไปนิดนึงเกลือ
เกลือใส่ลูกนะใส่แม่ใส่เกลือปรุงแค่นี้ก่อนนะครับเกลือกับน้ำตาล
ปรุงแค่นี้ นี่ เราจะใส่หอยกันพ่อ
หอย ใส่ยักใส่เลยไหม
ใส่เลยเดือดแล้ว
ก็ใส่หอยนะครับนี่ใส่หอย
มันมีน้ำอยู่ข้างล่างไม่ใส่นะ
แล้วใส่ไม่ใส่จ้าให้ดีใส่ตะกร้าใส่ตะกร้ามันไม่เด็ดน้ำเลยแม่
มันเด็ดแล้วนี่
อ๋อมันเด็ดน้ำแล้วก็มีหลงเหลือ
แต่มันคายน้ำมาก
หลงเหลืออยู่บ้างแหละใช่ไหมโอเค ก็ น้ำนี้ไม่ต้องใส่เททุ่มไปเลย
เราให้มันสุกนะคะ น้องชิมไหม
เผ็ดเผ็ดนะครับน้องบอกว่าเผ็ด
อันนี้ แม่ใส่ใบมะกรูดไปก่อนนะ
ใส่ใบมะกรูดนะครับให้มันหอมหอมนะครับผมใบมะกรูดนี่เราใส่ไปก่อนคือเราเคี่ยวไปกับหอยให้มันสุกแล้วก็ใบมันก็จะเปื่อยนะครับใบมะกรูดเนี่ยเปื่อยส่วนตัวผมเชื่อว่า หลายๆท่านนะครับที่ทานอาหารเนี่ยจะชอบเคี้ยวใบมะกรูดใช่ไหมส่วนตัวผมนี่ผมชอบเคี้ยวมากเลยใบมะกรูดเนี่ยมันเป็นสมุนไพรนะครับก็ต้องเคี่ยวให้เปื่อยๆทำให้มันเปื่อยนะครับเคี้ยวง่ายนะครับเป็นสมุนไพรผมชอบทานด้วยนะครับผม ใส่ไปก่อนเลย นะครับก็ ยังไงอะ ตั้งให้สุก
ร้อยสุกค่ะ
รอให้สุกนะครับก็คือมันไม่นานใช่ไหม
ใส่พริกนิดนึง
ใส่พริกสดสับนะครับ ใส่ไปก่อน อะไรเอ่ย
ใส่อะไรพ่อ
ใบมะกรูดแฮ่ไม่ใช่ใบโหระพาแฮ่ไม่ใช่อีกกูก็เล่นเบอร์ใบชะพลูนะครับใบชะพลู
ใส่ไปเลย เอาก็กวาดลงไปให้หมด
กะว่าจะเล่นมุกพูดผิดซะหน่อยแหมไม่หาซะแล้ว คนดูรู้ทัน อ้าว
คนเลย
ก็ คนให้ใบมันจมน้ำให้ใบมันจุ่มน้ำเราก็บรรยายไม่ถูก
พริก มาได้เออ
ผมก็บรรยายไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับทำอาหารไม่เป็นแม่เก๋เขาเป็นแม่เก๋คนนี้นี่ผมบอกเลยทำอาหารเก่งไม่ต้องห่วงว่าแม่ผัวยิกฉุนแม่ผัวไม่ยิกต่อให้ยิกมันก็ไม่ไป
เดี๋ยวพ่อเสร็จทำเสร็จแล้วพ่อชิมนะ
ต่อให้ยิกแล้วมันก็ไม่ไปหรอก เนี่ยแม่บ้านคนนี้
พ่อชิมพ่อชิมพ่อชิม
อ้าวพ่อชิมเดี๋ยวช้อนไว้ก่อน
ชิมให้เขาดูที่ว่าเผ็ดหรือยัง
<laughs> ไอเราก็ทะลึ่งอีกทำอีกชิมแบบแลบลิ้น ไอ้บ้าเอาชิม
ใส่อะไรอีกไหม
มันยังไม่เค็มอ่ะแม่ หรือว่าเค็มแล้วแม่ลองชิมไหมยังไม่เค็มใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับ
ก่อนมา
เราใส่น้ำปลาสักเล็กน้อยนะครับเพื่อความเค็ม
เพราะเมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้ว
นะครับส่วนเครื่องปรุงเราปรุงได้เรื่อยเลย
เผ็ดหรือยังเผ็ดหรือยัง
เผ็ดแล้วเผ็ดเยอะด้วยปากปิ้นแน่นอน
ปากปิ้นแน่เดี๋ยว
สำหรับเครื่องปรุงเราก็ประยุกต์ได้ด้วยตัวเองนะครับเราก็ อยากได้รสชาติแบบไหน พ่อต้องการหวาน
พ่อติดหวานแล้วเหรอ
ใส่น้ำตาลปรุงเยอะไปไหมแม่ เยอะนะ <laughs> เยอะ
พ่อบอกว่านิดเดียวเอง
อ้าวสักเท่านี้นะ โอเคไหมได้ไหม
น้ำตาล
ได้ไหม
แม่ว่า พอ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละแหมทำมาเหยาเหยามือก็มือใส่ลงไปหมดเลย อ้าวนะครับเรื่องเครื่องปรุงรสชาตินะครับผมเราอยากได้แบบไหนเราก็ปรุงได้ด้วยตัวเองเราปรุงตามใจชอบเลยนะครับผม
พอแล้วพอแล้วอันนี้จะเสร็จแล้วนะ
อ๋อน้องจะเอาไปทิ้งน้องจะไปทิ้งน้องจะเอาไม้ไปทิ้ง
เอาไปทิ้ง
น้องเขาเดินไปทิ้งเองได้ที่ถังขยะนะครับผม ลูกสาว นะครับผมนี่ผมสงสัยจังวันที่เมียคลอดนี่ผมตกใจเหม็ดผมว่านี่ลูกใครวะทำไมมันอยู่ดีจังทำไมมันอยู่ปิดกับพ่อมันพ่อมันอยู่ดำปี้ ลูกออกมาขาว
เดี๋ยวแม่ ชิมแป๊บนึงเดี๋ยวจะปิดแก๊สแล้ว
ตกใจนึกว่าเมียมีชู้สืบกันจังผม ตกลงเอ้าลูกกูเอง
โอเคแล้วสำหรับแม่นะแต่พ่อ ว่าหวานไหม
ได้แล้วแหละนะครับพ่อเชื่อใจฝีมือแม่แม่ทำ
บ้านนี้ไม่ใส่ชูรสกันนะคะ
อาหารอร่อยทุกมื้อเลยนะครับผม
นี่จะเสร็จแล้วนะคะปิดแก๊สแล้วนะพ่อ
อ้าวจะเสร็จแล้ว
ใช่
ก็เสร็จแล้วเราปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วรสชาติเราได้แล้วก็ปิดแก๊สนะครับผมปิดแก๊สไปเลย
คิดว่าหอยสุกหรือยัง
สุกแน่นอนคุณแม่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็ขออนุญาตไปดูลูกก่อนนะครับเดี๋ยวแม่เก๋เนี่ยต้องขออนุญาตไปเลี้ยงลูกก่อนนะครับผมเพราะว่าน้องเขาซนมากเดี๋ยวถ้าน้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวน้องอันตรายนะครับผมเดี๋ยวน้องเดินเดินคว้ากระทะหมักเขาให้กระทะบิน กระทะบินแล้วบินไม่พอนะถ้าคว้าตรงนี้นี่รับรองเต็มหัวผมร่วงเม็ดเลย นะครับผมอันตรายสำหรับเด็กนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแกงอะไรแล้วอ่ะนึกชื่อไม่ออกเลยจ้ะ
แกงหอยขมใบ
แกงหอยขมกับใบชะพลูนู่นเมียบอกมาแต่ในนู่นเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับผมสำหรับแม่บ้านมือใหม่เนี่ยลองทำดูก็ได้นะครับผมดูแล้วทำให้เป็นทำไปให้แม่ผัวแม่ผัวรักแม่ผัวหลงรับรองว่าเป็นลูกสะใภ้ที่ดีได้แน่นอน นะอ๋ออีกอย่างหนึ่งขอพูดนิดนึง พริกแกงที่ใช้เป็นพริกแกงของทางร้านพริกแกงป้าสุกนะครับผมเป็นพริกแกงกะทิสูตรเผ็ดพิเศษนั่นนะครับผมก็เผ็ดร้อยเลยโทนสีแกงก็จะเนี่ยก็จะออกมาเป็นโทนสีเหลืองเข้มข้นนะครับผมโทนสีก็จะออกมาเป็นแบบนี้แกงกะทิสูตรเผ็ดพิเศษนะครับผมกิโลละ120 บาทแน่โฆษณาอีกแล้วแหม จะพลาดได้ไงนี่นะครับผมก็คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับผมคำพูดคำจากริยาไม่สุภาพก็ต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย บายเห็นแม่บอกแล้วผมเป็นคนน่ารัก ดูอาจจะเป็นคนร้ายๆแต่สำหรับแม่ไม้นี่ผมคือคนดีก็นานเอ้ย